ครับ อันนี้ก็มารีวิวมีด Santoku อันนี้จะเป็นรูปแบบการตีแบบดั้งเดิมครับ แล้วก็ จะสอดไส้แกนคม อันนี้ก็จะรับแยกชั้นให้ละ แกนคมก็เงาเงาเป็นกระจก มีดแบบนี้ความคมจะสูงครับ ความคมเขาจะสูงมาก เนี่ย แกนคมเขาจะเงาเป็นกระจก เนี่ยครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะลอง คมกับเส้นผมให้ดูนะ เนี่ยขาดเลย ความคมก็สูงอยู่ครับ เนี่ย ตัดผมขาดได้แล้วก็ กระดาษไม่ต้องพูดถึงนะ หวานมาก พวกนี้คมมันจะสูง